ไหมวันนี้พามาที่ไหนนี่
ที่ไหนแก้ว
อย่าเสียงดังเสียงดังไม่ได้ที่นี่คนเยอะ
แก้วที่ไหนนี่เขาเรียกไอ้ด้อยแก้ว
ป้าอย่าเสียงดังที่นี่คนมันเยอะก็ยังเสียงดังไม่ได้เป็นห้างที่นี่เขาเรียกว่าแมคโดนัลล์
อะ
แมคโดนัลล์
นี่หัวบนหัวมันทอดเนี่ย
อย่าเสียงดัง อันนี้ก็เรียกว่าเฟรนช์ฟราย
อันนี้ก็เรียกเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
มันทอดเบอร์
เฟรนช์ฟราย
ไม่รู้แต่บ้านฉันก็เลยเขาเรียกมันทอดนะ
เขาเรียกเฟรนช์ฟราย
เขาเรียกมันทอดแต่บ้านฉันก็เรียกมันทอด
เอาเราก็เปลี่ยนใหม่พูดตามนะเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
พูดใหม่เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายอ่ะ
กินให้เขาดู
เฟรนช์ฟรายกินกับอะไรกินกับอะไรอ่ะ
เป็นเฟรนช์ฟรายหมักเกลือ
เฟรนช์ฟรายหมักเกลือ